ถ้าหมวดจับมันแล้วมันติดคุก พอมันออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีงานทำไม่มีคนเหลียวแล สุดท้ายมันก็ต้องกลับไปเดินยาอยู่ดี
ครูให้ผมทำยังไง ผมต้องรักษากฎหมาย ถ้าผมไม่ทำ ลูกศิษย์คนอื่นของครูก็ต้องติดยากันอยู่ดี
หมวดเอาแต่มองในแง่ลบอ่ะอ้อเชื่อนะคะว่าคนเรามันสามารถเปลี่ยนกันได้ ถ้ามีความรู้
ครูเป็นตชดแบบผมสิ ลองดูว่า มันฆ่าพวกผมตายไปเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ ครูคิดว่าจะชดใช้ให้ได้หรือเปล่า หรือครูคิดว่า จะรับผิดชอบให้กับคนอื่นได้ไหม เป็นครูอาสาไม่กี่ปี ครูคิดว่าครูจะเปลี่ยนแปลงโลก ด้วยวิธีคิดของครูได้หรือไง
ก็ได้ค่ะ ถ้าหมวดเห็นว่าฉันไม่มีค่าพอ ฉันออก
หมวดชินหรือเปล่าครับ
ครับ
ผมกันครับ ที่ติดต่อไว้ ว่าจะมาติดตามถ่ายการทำงานของหมวดให้กับนิตยสารต่างชาตินะครับ
จะถ่ายก็ถ่าย เห็นไม่ใช่เหรอครับว่างานผมไม่ได้ซื้อหรูอะไรนะ
แต่อย่างน้อยมันก็ได้ผลไม่ใช่เหรอครับ หมวดครับ ผมขอพักแป๊บนึง
เอาพวกเราพักก่อน
ทำไมต้องไกลขนาดนี้ด้วยครับหมวด
ไกลเลย พอพวกเราเริ่มตรวจเข้มขึ้นพวกมันก็พยายามเดินเข้ามาในป่าไปขึ้นเรื่อยๆพวกผมก็ต้องถอดสังขารตามกันไปไม่จบไม่สิ้น
ต้องเดินไกลขึ้น จะไหวแล้วครับหมวด
เอาอย่างนี้นะ ถ้าผมเดินเพิ่มขึ้นถึงเก้าแล้วมีผู้ติดยาเสพติด ลดลงหนึ่งคน ผมก็คิดว่ามัน คุ้มค่านะ
ถ้าทุกคนคิดแบบหมวดได้ก็ดีสิครับ
ผมก็ทำไปตามหน้าที่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอก
แล้วครูอ้อล่ะครับ หมวดละลาบเลยครับหมวด แต่ ครูเขาก็ทำตามหน้าที่ไม่ใช่เหรอครับ
ยาบ้าหรือแอมเฟตามีนเป็นยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาททำให้อ่อนเพลียประสาทล้าการตัดสินใจผิดพลาด ถ้าเกิดว่าเราใช้ยานี้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยจะทำให้สมองเสื่อมประสาทหลอน นักเรียนคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวครูมา คุณคือ คนที่มาหาหมวดชินวันนั้น
ครับกันครับ
อ๋อค่ะ คุณมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่หรอกครับ ผมแค่อยากมาดูครูสอนเฉยๆพอดีว่าผมมาตามถ่ายรูปหมวดชินไปลงหนังสือ เห็นวันนั้น เจอครูกำลัง
ทะเลาะกับหมวด ใช่ค่ะ แต่คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่า อ้อกำลังจะออกจากการเป็นครูที่นี่ หลังจากวันนั้น อ้อก็กลับมาคิดดูนะคะว่าการที่อ้อย้ายมาอยู่ที่ไกลปืนเที่ยงแบบเนี้ย ต้องห่างบ้าน ห่างแฟนห่างครอบครัว เพื่อนฝูง แล้วก็ต้องมาทำงานทุกวันโดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะไปถึงไหน ยิ่งพอรู้ว่าลูกศิษย์ที่เราสอนไปขายยาซะเอง ไอ้กำลังใจที่มีมันก็หมดไปค่ะ
ถ้าครูยอมอดทนอีกสักนิดหน่อย
อ้อเสียสละมามากพอแล้วค่ะ มันน่าจะมีคนอื่นที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า
ครูต้องเดินไกลขนาดนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ค่ะ แรกๆก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เริ่มชินละ ของหมวดชินเนี่ยเดินไกลกว่าอ้อไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ไม่เคยบ่นเลยนะคะ คุณการเองก็ดีเหมือนกันนะคะ อุตส่าห์ด้านด้นมาตั้งไกลเพื่อมาถ่ายรูปหมวด ถ้าคนได้เห็นในสิ่งที่หมวดทำมากๆเข้าเนี่ย อาจจะ หันมาเสียสละมากขึ้นก็ได้
ผมก็คงแค่ หาเรื่องเล่าที่ไปใส่ในนิตยสารในแต่ละเดือนก็เท่านั้นเองครับ ครู ครู ครูครับ
ก็คงจะเป็นไข้ธรรมดาสักพักก็คงจะหายดีแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ
เชิญครับ
หนูอยากกลับบ้าน
ตั๋วสามใบเนี่ยเป็นตั๋วสวนสัตว์น้ำที่ตั้งอยู่ในเมือง นานแล้วที่ผมไม่ได้พาลูกไปเที่ยวแต่ถ้าวันไหนที่ผมกลับไปเที่ยวกับลูก วันนั้น อาจจะเป็นวันที่ลูกศิษย์ของครู กลายเป็นคนวิ่งยาก็ได้ แล้วถึงผมจะเดินผ่านเขาร้อยลูก แต่ถ้าเด็กของครูไม่มีความรู้ โดนมันหลอกไปขายยาอีก สิ่งที่ผมทำก็คงสูญเปล่าอยู่ดี เป็นไงไหวไหมครับ <laughs> ผมก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ <laughs> ยิ่งแก่จะเกษียณอย่างนี้แล้ว <sighs> ถ้าเกษียณไปก็คงจะได้พาลูกเมียไปเที่ยวได้บ้าง แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดไปก่อนนะ <laughs> แต่ก็ต้องเดินข้ามเขาอีกหลายลูกอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> เฮ้ยรับเร็ว
หมดครับ
ครู
ไอ้ ผมแอบสงสัยว่าถ้าไม่มีหมวดชินแล้ว ใครจะเป็นคนไปเดินลาดตระเวนแทนเขา หรือถ้าครูอ้อไม่สอน แล้วใครจะเป็นคนไปสอนแทน หรือถ้าเรื่องราวของผมไม่ได้ถูกตีพิมพ์ แล้วใครจะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ใครกัน ที่จะเดินไกลมากขึ้นเพื่อให้ผู้อื่นปลอดภัย แล้วใคร จะเดินไกลขึ้น เพื่อสิ่งที่ดีกว่าของสังคม ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินไกลขึ้นแล้วหรือยัง
ถึงเวลาที่เราจะเดินไกลขึ้น